ขอโทษนะทั้งสองคนเธอถลกเสื้อให้ฉันดูรอยสักหน่อยได้ปะ โอ้โหตายห่า
ซอกโดเรมอน
ขอโทษ
ครับผม
ใครเป็นคนสักให้อ่ะ
นี่ครับ
เอาอีกแล้ว
อ๋อผัดกันสักเหรอ
แม่เขาสักให้ผม
อยากได้ครับ
เนาะสักโดเรมอนให้เหรอ
ครับ
ครับ
เออฉันนึกว่านอนทับหนังสือพิมพ์แล้วหมึกติด ตายแล้วทำไมมันเขลอะแล้วเธอไม่คิดเหรอมันจะติดตัวเธอไปตลอดชีวิตน่ะเย
ก็คิดอยู่
แล้วทำไงจะไปเอาออกวันหลังจะเอาออกได้ยังไงอ่ะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาออกเหรอขอโทษนะแล้วไอ้ทรงผมไอ้กะลาครอบแล้วก็เล็มมาเนี่ยใครออกแบบให้อ่ะ
ออกแบบกันเองครับ
เหรอขอโทษเธอเปิดเหน่งออกมาหน่อยเดี๋ยวมาฉันอยากเห็นโอ้โหตายแล้วลูก ฝอยขัดหม้อก็ยังขัดไม่ออกเลยแล้วคิ้วนี่ก็คือทำให้คิ้วมันเหมือนยักษ์เหรอ
ครับ
เหรอเจ็บไหม
ก็เจ็บอยู่ครับผม
เราก็ไม่กลัวเหรอว่าจะติดเชื้อโรคติดอะไรต่ออะไรจากหมึกจากเคมีอะไรเงี้ยไม่กลัวเหรอทั้งสองคนน่ะ
มันก็ไม่รู้ครับ
เหรอ
เด็กเด็กน้อยอยู่ไม่รู้อะไรครับ
ครับผม
อ๋อทำตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
เด็กนะเด็กจัดเลย
ครับ
เหรอ
ครับ
แล้วถ้าถามหน่อยถ้าตอนนี้โตขึ้นมาแล้วถ้าคิดย้อนหลังไปได้จะสักไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
มีเด็กหลายคนนั่งอยู่นะพอเห็นมาเฮ้ยกูอยากได้อย่างพี่เก่งกับพี่เยว่ะจะแอบหนีพ่อหนีแม่ไปสักบ้างเก่งเตือนเด็กๆหน่อยอยากให้เก่งพูด พูดหน่อยเด้
เชีย เพราะว่ามันไม่ดีหรอกสักอย่างเงี้ย
อ่ะ เยพูดหน่อยเซ
ก็อย่าทำตามครับ
อืม
อนาคตเราอีกไกลหาทำงานยาก
เขาไม่เอาเลยเหรอ
ใช่ครับ